วิ่งให้แรง เอาให้สุด ชนะให้ได้ น้องเชลซีหนึ่งสองสามน้องเชลซี
ไม่ลง
ตามมาลง
อ๋อทำมาลงให้มาตอนนี้ช็อปช็อปปี้ช็อปโชคชัยเสริมความงาม
เข้ามาในไลฟ์สดเราด้วย
ว่า
แจ้งพันลงให้หน่อยค่ะ
ได้บอลเลยแล้วที่พี่หนึ่งวัชริกาพี่หนึ่งอย่าเพิ่งวิดพื้นนะพี่เตะบอลก่อน ให้มาที่ ซูเปอร์เล็กซูเปอร์เล็กมอรัตนบัณฑิตระวังนะสิบสิบยังเป็นลูกทุ่มของด้านแก๊งล้านวิวนี่เจ้าโปรด
นี่จะโปรดซุปเปอร์เทนโปรดซุปเปอร์เทนเออแทงมาไปนี่ไม่ได้แล้ว
ซูเปอร์เล็กกระชากลากแล้ว โอ้เหลี่ยมนี้ที่ซูเปอร์เล็ก
กูสบตาเฉย
พี่บล็อกคอน้องหน่อยน่าจะเจ็บแล้วแหละ นี่ โอ้ให้บอลลูกนี้
ก็น่าจับเซนฮะ
วันนั้นวันนั้นวันนั้นก็แทงบอลดีแหละโค้ชทีมชาติเรียกแต่ไม่กินขี่มอเตอร์ไซค์ลมมันแรง
ธรรมดา
บุคลิกตัวเองมากนะ
เขาไปเขาไปค้าแข้งที่ยุโรปมาต้องเจ็ดปี
โอ้โห อยู่กับโค้ชเท่งหรือเปล่าให้มาที่
ก่อนที่
ทีมอินฟูต้องเดินทางไปที่บึงกาฬนะ
อ๋อ
ไปรายการประธานห้างผมต้องไป ผมต้องไปเขาด้วยเพราะว่าต้องไปใช้หนี้เขาเขามากันหมดแล้วเดี๋ยววันนี้เก็บของตีสี่นะพรุ่งนี้เช้าเดินทางอีก
อ่า อ่า
คนนี้คนนี้ชื่ออะไรนะครับเด็กนี่เพิ่งเสริมมาตอนหลังเลย
ใช่ นี่
กิจให้มาจังหวะนี้ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมอแล้วนะเด็กกระชากลากเข้าไปให้มาตรงกลางก็
เอาไปใช่ คิวอาร์โค้ดคิวอาร์โค้ดให้ก่อนนั้นเลย เธอมาทีเธอมาที
ได้คลิปได้คลิปได้คลิปมาละห้าร้อยนะพี่นัท
พันห้านะพี่ พี่น้ำตาลพันห้านะพี่
พันห้ากีบนะพันห้าร้อยกีบนะ ไม่ใช่บาทเขาไม่ได้ระบุนะเขาไม่ได้ระบุ
อ๋อใช่ใช่ใช่ที่รักหนึ่งพันห้าร้อยกลีบ
โอเคครับผม
ดีดีกว่าไม่ได้อะไรกำขี้ดีกว่ากำตด
จ้า
อันกีบเท่าไหร่เนี่ย สิบห้าบาท